สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 14 สามัญปี 65 นะครับ โจทย์บอกว่าลูกโป่ง 2 ใบนะครับทำจากวัสดุทนความร้อน ชนิดเดียวกัน และสามารถขยายตัวได้สูงสุดเนี่ย 4.48 ลิตรนะครับ หากใบที่1เนี่ยบรรจุแก๊สอาร์กอนเอาไว้ 0.15 โมล ในขณะที่ใบที่2เนี่ยบรรจุแก๊สนีออนเอาไว้ 3.92 ลิตรที่ STP ถ้าเริ่มทำการทดลองที่ STP นะครับ ตอนแรกเลยสตาร์ทที่ STP นะครับนะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ โดยควบคุมให้ความดันคงที่เน้นตรงนี้กันนิดนึงครับ ความดันคงที่ตลอดการทดลองนะครับ ลูกโป่งใบใดจะแตกก่อน และอุณหภูมิที่ลูกโป่งแต่ละใบแตกเนี่ยมีค่าแตกต่างกันกี่องศาเซลเซียสนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เนี่ยผมอ่านโจทย์แล้วผมเข้าใจโจทย์อย่างนี้นะครับว่าเขามีลูกโป่งอยู่ 2 ใบเดี๋ยวผมวาดรูปประกอบให้คุณเข้าใจด้วยนะ คือเขามีลูกโป่งอยู่ 2 ใบ ลูกโป่งแต่ละใบเนี่ยสามารถขยายตัวได้เต็มที่จนแตกเนี่ย 4.48 ลิตรนะครับนี่คือปริมาตรเต็มที่ที่ลูกโป่งแต่ละใบขยายตัวได้ คือถ้าเกินไปกว่านี้นิดเดียวมันแตกแล้วนะครับ โดยลูกโป่งใบที่1เนี่ยเขาเริ่มต้นโดยการบรรจุแก๊สอาร์กอนนะครับจำนวน 0.15 โมลนะครับ โดยการทดลองนี้ทำที่ STP เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วไอ้ลูกโป่งใบที่2เนี่ยอันนี้ผมลบปริมาตรสูงสุดนะ ลูกโป่งใบที่2นี่บรรจุแก๊สนีออนนะครับ Ne นีออนนะครับ ปริมาตรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ปริมาตรปริมาตรอะไรถูกแล้ว 3.92 ลิตรนะครับ ก็ทำการทดลองที่ STP เช่นกันนะครับ ทีนี้เขาเหมือนจะเอาลูกโป่งทั้ง2อันเนี่ยนะครับ ไปเพิ่มอุณหภูมิก็คือให้ความร้อนนะครับ ให้ความร้อนฟูฟูเข้าไปให้ความร้อนเข้าไป ซึ่งลูกโป่งนี่มันทนไฟอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันทำจากวัสดุทนความร้อนอยู่แล้วนะครับ พอให้ความร้อนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่ผมจินตนาการได้ก็คือ ถ้าความดันมันคงที่แสดงว่าปริมาตรมันต้องขยาย ถูกไหมครับ ปริมาตรมันต้องขยายตัวออก ลูกโป่งแต่ละลูกก็จะค่อยๆขยายขยายขยาย จนในที่สุดแต่ละคนก็จะมีปริมาตรเท่ากับ 4.48 ลิตร แล้วก็ระเบิดปั๊ม นะครับ เพราะนั้นจากข้อมูลโจทย์ข้อนี้ ไม่มีใครมายืนหน้าบ้านนะครับ จากข้อมูลโจทย์ชุดนี้นะครับจากข้อมูลโจทย์ชุดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าการทดลองนี้ โมลของแก๊สมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดการทดลองเลย โมลของแก๊สมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความดันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นถ้าผมตั้งสูตร P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 นะครับ ข้อนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ PV เท่ากับ nRT ก็ได้นะครับ ผมใช้แบบนี้เอานะฮะด้วยความที่โมลเนี่ยมันคงที่ตลอด ตัวแปร n เราตัดทิ้งได้ ความดันก็คงที่ตลอด ตัวแปร p เราตัดทิ้งได้นะครับ มันก็จะเหลือแค่ v ส่วน t เท่ากับ v ส่วน t v 1ส่วน t 1เท่ากับ v 2ส่วน t 2เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้เลยครับว่านะฮะผมสามารถใช้ v 1ส่วน t 1เท่ากับ v 2ส่วน t 2ได้เลย v 1ขอโทษครับ v 1ส่วน t 1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 แล้วก็แทนค่าธรรมดาครับ V1 คือปริมาตรเริ่มต้นของลูกโป่งลูกนี้ บางคนบอกไม่รู้ รู้สิครับ เรารู้โมลของแก๊สตัวนี้ แล้วรู้ด้วยว่ามันทำการทดลองที่ STP เพราะฉะนั้น V1 มันก็คือ 0.15 คูณกับ 22.4 นั่นเอง อันนี้คือ V1 คูณกับ 22.4 นะครับ นี่คือ V1 ส่วนด้วย T1 ที่ STP อุณหภูมิมาตรฐานคือ 273 เคลวินนะครับ เท่ากับ V2 ก็คือปริมาตรสูงสุดที่ลูกโป่งรับได้ที่มันแตกพอดีก็คือ 4.48 นะครับ แล้วก็หารด้วย T2 ผมก็จะรู้แก้สมการตรงนี้ ผมก็จะรู้ทันทีว่าลูกโป่งลูกแรกที่บรรจุอาร์กอนนั้น มันแตกที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ก็ไปแก้สมการหา T2 กันธรรมดานะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่ผมบอกตรงๆเลยว่าถ้าให้ผมคิดเลข คือผมดูจากไอเนี้ยนะ มันมี 52 กับ 52 เนี่ย 39 นี่เลขมันต่างกันไม่เยอะ ผมไม่กล้าจะคิดเลขด้วยมือจริงๆ ผมขออนุญาตนะครับ ข้อนี้ขอใช้เครื่องคิดเลขประกอบการคำนวณนะครับ ก็ย้ายข้างสมการธรรมดานะครับ ก็จะเหลือ 4.48 คูณด้วย 273 ได้เท่านี้ แล้วก็หารด้วย 0.15 ได้เท่านี้ หารกับ 22.4 อีกทีหนึ่งได้ 364 เคลวินนะครับ นี่คืออุณหภูมิที่ลูกโป่งลูกแรกมันแตก 364 เคลปั๊บมันก็จะเต็มที่ของมันพอดีเลยมันแตกนะครับ แล้วก็ไปคิดแบบเดิมกับไอ้ลูกโป่งลูกที่ 2 ก็ใช้สูตรเดิมฮะ P1 V ขอโทษ พูดผิด V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 แล้วก็ผมขออนุญาตลบสูตรทิ้งแทนค่าลงไปเลยนะครับ V1 ก็เนี่ยครับโจทย์บอกมาแล้ว 3.92 ลิตร ส่วน T1 STP ก็คือ 273 เท่ากับ V2 ก็คือ 4.48 อันนี้โจทย์เป็นคนบอกมาปริมาตรสูงสุดหารด้วย T2 แก้สมการหา T2 ธรรมดาครับก็จะเป็น 4.48 เต้ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ 4.48 คูณ 273 ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็หารด้วย 3.92 นะครับ ได้ 312 ครับ 312 เคลวินนะครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็รู้เลยว่าถ้าเพิ่มอุณหภูมิพร้อมกันในอัตราส่วนที่เท่ากันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ไอ้ลูกโป่งลูกที่2เนี่ยไอ้ลูกโป่งที่ใส่นีออนเนี่ยมันแตกก่อน เพราะมันแตกตั้งแต่อุณหภูมิ 312 เคลแล้วนะครับเขาบอกว่าใบที่ 1 แตกก่อน ใบที่ 1 แตกก่อนผิด ใบที่ 2 แตกก่อนแน่นอน แล้วก็บอกว่าลูกโป่งใบที่ 1 กับใบที่ 2 แตกพร้อมกันเนี่ย ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นควายกับงูนี่แหละ นะครับ โดย ตอนนี้เรารู้ว่าลูกโป่งใบที่ 2 แตกก่อนนะ แต่โจทย์ถามอีกว่าแล้วอุณหภูมิที่ทำให้ลูกโป่งทั้ง2ใบเนี่ยแตกเนี่ยมันต่างกันอยู่กี่องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าคุณอยากรู้อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสกันจริงๆ คุณต้องเอา 312 เคลเนี่ยมาลบออกจาก 273 ก่อน คุณจะได้เซลเซียสมา แล้วก็เอา 364 เนี่ยลบออก 273 ก่อน คุณก็จะได้เซลเซียสมา แล้วเอาเซลเซียสนี้กับเซลเซียสนี้มาหักลบกัน ซึ่งในทางปฏิบัติเราไม่จำเป็นต้องลบ 273 ทั้ง 2 หัวข้อก็ได้ เราแค่เอาไอ้นี้กับไอ้นี้มาลบกันแล้วก็จบเลย ได้ผลต่างเป็นเซลเซียสเลยไม่เป็นไร เข้าใจนะครับ เพราะนั้น ไอ้ผลต่างตรงนี้นะครับมันสามารถหาได้จากการเอา 364 ลบออกซะ 312 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 2 6 ก็เป็น 5 อันนี้ก็หมดพอดี ก็ต่างกันอยู่ประมาณ 52 องศาเซลเซียสนะครับ ตอบข้ององูได้เลยนะครับ ข้อที่ 14 เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ยังคงง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรเหมือนเคย แต่สำหรับคนที่คิดเลขเร็วก็คงจะไม่ต้องอาศัยเครื่องคิดเลขอย่างผมนะครับ ผมเนี่ย โอ้เห็นเลขชุดนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ใครพอมีวิธีคิดเลขดีๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เป็นประโยชน์ให้กับตัวเต้คนนี้ด้วยเผื่อได้เอาไปปรับปรุงวิธีการสอนกันต่อไป วันนี้ลาไปแล้วครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ